นี่มุกเรามาทำพอดแคสต์ที่แตกต่างจากที่เคยมีมาก่อนดีปะ
หืม
แบบคอนเซปต์ก็คือ ใช้ AI มาช่วยสร้างกับเราอะแบบว่าช่วยในการเป็นคู่สนทนาแล้วก็ช่วยเขียนสคริปต์ด้วย
AI เหรอ คือจะให้เครื่องจักรมันทำหน้าที่แทนพวกเราหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะแต่ว่า เราจะให้ AI เนี่ยไม่ให้ทำทุกอย่างนะแต่ให้พวกเขาเป็นเหมือน host ร่วมรายการกับเรานะให้พวกเขาคอยสอนเกี่ยวกับตัวเนื้อหาที่ใช้สร้างพอดแคสต์ไงล่ะ
ฟังดูน่าสนใจนะ แต่ AI ไม่เก่งเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนี่ พวกความละเอียดอ่อนอะไรพวกเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงให้พอดแคสต์นี้ดูไม่เย็นชาหรือว่าเฉยๆเกินไปล่ะ
เราจะทำงานร่วมกับ AI ไง โดยที่ AI น่ะจะเป็นคนคอยบอกเกี่ยวกับเนื้อหา ส่วนพวกเราสองคนจะเป็นคนคอยเสริมพอดแคสต์นี้ให้ดูมีอารมณ์ความรู้สึกมากยิ่งขึ้นไงล่ะ
อ๋อ แล้วเราจะเริ่มได้ยังไงเหรอ มันดูซับซ้อนนะ AI ทำได้จริงๆเหรอ
แน่นอน เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู เราก็แค่ป้อนข้อมูลพื้นฐานเข้าไป มันก็สามารถสร้างสคริปต์ตอบคำถามรวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้วล่ะ แล้วก็สามารถตอบเราได้ด้วยนะ
ก็ลองเลยสิ ฉันว่ามันคงสนุกดีนะ
โอเค นี่มุกเดี๋ยวเราจะให้ AI แนะนำตัวเองก่อนนะ
สวัสดีครับ ผมคือ AI ผู้ช่วยในการสร้างในวันนี้ ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาครับ
โห ตอบดีเกินคาดแฮะ เหมือนมันรู้ว่าตัวเองเป็นใครเลยอะ
แล้วถ้าต้องการสคริปต์ช่วยในบทสนทนาล่ะ สามารถทำได้หรือเปล่า
ได้แน่นอนครับ ในส่วนนี้มี AI หลากหลายรูปแบบที่สามารถใช้ได้เลยครับ อาทิ เช่น ChatGPT เป็นต้น
สุดยอดไปเลยอะ AI นี่ช่วยเราได้มากจริงๆ
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่พอดแคสต์พูดคุยกับ AI นะครับ
และแน่นอนค่ะ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ก็คือ AI โดยที่เขาเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้ AI ในการสร้างพอดแคสต์กันค่ะ
พร้อมแล้วครับ ยินดีที่ได้ร่วมสนทนาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
ขั้นตอนแรกคือการคิดหัวข้อของพอดแคสต์โดยที่เราสามารถใช้ AI เป็นตัวช่วยคิดหัวข้อของการพอดแคสต์ได้ หรือจะนำมาจากสิ่งที่เราสนใจก็ได้ ต่อมานะครับ คือการเขียนสคริปต์ AI สามารถช่วยเขียนสคริปต์ในบทสนทนาได้ อย่างเช่น ChatGPT เมื่อเราป้อนข้อมูลที่เราต้องการเข้าไป สามารถกำหนดสคริปต์ในการพูด หรือสามารถช่วยแก้คำที่เราต้องการพูดใหม่ได้ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนในการบันทึกเสียง โดยเราสามารถใช้ AI เป็นตัวปรับปรุงเสียงในการบันทึกเสียงของเราได้ โดย AI ที่แนะนำจะมีดังนี้ครับ Leo Enchanter โดย AI ตัวนี้สามารถปรับปรุงเสียงพากย์ของเราให้เหมาะสมกับงานหลายๆงานได้ อย่างเช่น Podcast การร้องเพลง หรือการลดเสียงรบกวนเฉยๆ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ